สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้มี skin ใหม่ตัว Tel'Annas มาอีกแล้วนะคะ คือคลิปเราก็จะลงช่วงเย็นนิดหน่อยนะคะ เพราะว่า อ่าติดเรียนนะคะ งานยุ่งมากนะคะ คลิปนี้ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะคะ ก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์คลิปนี้นะคะ ให้ถึง ยี่สิบ ไลค์ด้วยนะ มา วันนี้มีกิจกรรมมานะ อ่าโปรโมชั่นเติมคูปองพิเศษเริ่มต้นนะคะหนึ่งคูปองก็รับฟรีสองเครื่องรางแห่งภูตภายในห้าวันมาอ่ากิจกรรมช่วงนี้กิจกรรมทาง ROV เยอะมากอ่าเรากดเราก่อนที่เราจะไปดูกิจกรรมนะคะ เรามาดู skin Tel'Annas ดีกว่าว่าจะสวยแค่ไหนเนี่ยซอง skin Tel'Annas Tel'Annas อ่า นี่เลย เป็น skin ระดับ อ่า นี่นะคะ Mythical เลย ตอนนี้ทำการโหลด อ่ะ มาดูว่ากี่คูปอง ซึ่ง อ่า ตัว skin Tel'Annas เนี่ยนะคะ คือเหมือนสุ่มเหมือนกิจกรรมไอริเลย เราดูมาคร่าวๆแล้วนะคะ นี่เห็นไหม เดี๋ยวคลิปเราเดี๋ยวเราจะปักลิงก์คลิปรีวิวไว้ให้นะคะ อ่า ดูดิ เออ หัวสีชมพู เฮ้ย สวยนะเนี่ย คือทุกทุกคนต้องไปดูอันนี้ คลิปรีวิว สวย skin สวย เดี๋ยวปักคลิปรีวิวไว้ให้ตรงคอมเมนต์นะคะอ่ะกดคลิกเข้ามาเลยสำหรับใครที่สนใจเติมเกมแนะนำร้าน Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัดให้บริการเติมเกมราคาถูกและเติมเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถ add ไลน์ Golden เติมเกมนะคะ เน้นย้ำว่าต้องมี at และใครที่สนใจโปรโมชั่นต่างๆนะคะ กดติดตามได้ที่ Facebook ได้เลย และยังมีเกมอีกมากมายให้เลือกเติมนะคะ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ โดนโกงอีกแล้วฟังก่อนถ้ายังไม่อยากโดนโกงขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม rov ที่มียอดไลค์มากกว่า หนึ่งแสน คน เปิดบริการซื้อขายเกมออนไลน์มามากกว่า หก ปี เครดิตดีไม่มีโกง และเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด ขาย ไอ ดี เกม rov มี ไอ ดี ให้เลือกจำนวนมากเริ่มต้นราคาเพียง ห้าสิบ บาท ไอ ดี โหด rank สูงมีให้เลือกเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม rov โหดๆราคาไม่แพงต้องเพจนี้เลย เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์แฟนเพจไว้ให้นะคะ อ่า ช่วงนี้ก็พูดติดๆขัดๆก็ขออภัยด้วยนะคะ คือเรา เบลอๆนะคะ <laughs> อ่า อันนี้สามารถผู้เล่นนะคะ มีสิทธิ์เล่นกิจกรรมฟรีนะคะ ทุกๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อ่า ซึ่ง อ่า มีแบบ คือมีโอกาสได้รับอันนี้เลยนะ อ่า มีโอกาสได้รับสกินฟรีนะคะ ตรงนี้ผู้เล่นมีโอกาสได้รับเครื่องรางระหว่างการเล่นกิจกรรม ซึ่งสามารถใช้แลกรับของรางวัลทางด้านซ้ายมือ นี่ อันนี้ ผู้เล่นมีโอกาสได้รับรางวัลใหญ่ทันทีในทุกๆการเล่นแต่ละครั้ง อันนี้เป็น สามชิ้นนะคะ เพื่อเล่นฟรี เหมือนกิจกรรมไอริเลย อ่ะ ถ้าใครที่ยังจำได้นะ อ่ะ ดูเปอร์เซ็นต์การออกดีกว่านะ โอ้ ฮีโร่หรือสกินถาวร สองเปอร์เซ็นต์ เพชร อิโมจิ เช่า บัตรสกิน โอ้ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลย เฮ้ย โอ้ เยอะนะเนี่ย เปอร์เซ็นต์ออก สกินเลยนี้น้อยมาก อ่า การเล่นนะคะ สิบ ครั้ง อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะ เรามาดูตรงด้านซ้ายมือนะคะ ถ้าได้เครื่องรางหนึ่งอันก็จะได้รับอันนี้นะ ลูกแก้ว เครื่องรางสองก็ได้รับโปรไฟล์ เครื่องรางสามก็ได้ท่าเต้น เครื่องรางชิ้นที่สี่นะคะ จะได้รับเป็น อ่า ฮีโร่นะคะ เลือกรับหนึ่งตัว แล้วก็รางวัลใหญ่ก็จะเป็นสกิน Tel'Annas นะคะ อ่า เล่นฟรีทุกๆ อ่า ทุกๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คืออันนี้คือ ดีนะ แบบ เหมาะสำหรับสายฟรี แต่สุ่มครั้งแรกนะคะ สิบ ครั้งจาก สองร้อยเจ็ดสิบเก้า เหลือ สองร้อยห้าสิบเก้า เลย เออ มาสุ่มนะคะ อ่ะ สุ่มไป แน่ใจ อ่ะ แน่ใจเล่นฟรีนะคะ สุ่มฟรี เอ้ย ดูแบบเอฟเฟกต์ใหญ่นะ โอ้ ได้บัตรเช่ามา อ่ะ โอเคค่ะ แล้วถ้าครั้งต่อไปก็ เก้า คูปองนะ เดี๋ยวเราจะทำการสุ่มฟรีนะคะ เพราะว่า อ่า งบมีน้อยใช้สอยอย่างประหยัดนะ ซึ่ง สายฟรีอ่ะ ก็ดี คือกิจกรรมนี้นะคะ มัน มันนานอยู่นะ แล้วไม่ คือประมาณกี่วันเนี่ย อ่ะ ตั้งแต่ โอ้ ยี่สิบ วันเลยนะคะ ตั้งแต่วันที่สี่กุมภาถึงวันที่ยี่สิบสี่ อ่ะ อีกยี่ เออ อีก ยี่สิบ วันเลยนะ เฮ้ย คือมันนานนะ อ่ะ อันนี้นะคะ ถ้าเรามีของรางวัลสามชิ้นเราสามารถเลือกให้มันอันนี้ได้นะคะ ให้มันแบบ อ่าเล่นให้มันเลือกเล่นฟรีหนึ่งครั้งได้อ่ะแต่ตอนนี้เราจะส่งไปที่กล่องจดหมายอ่าโอเคแล้วก็ ก็ก็ยังดีนะคะที่ แบบเผื่อเปิดมาแล้วได้พงได้เพชรอะไรอย่างนี้นะ อ่ะคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะเราก็ เบลอๆพูดติดๆขัดๆนิดหน่อยนะคะ เอ่อใครไปสุ่มแล้วที่ได้มาในราคา กี่คูปองก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะคะซึ่ง เอ่องบมีน้อยนะคะก็เลยไม่ได้สุ่มให้ดู บอกไว้ว่าประมาณไม่ต่ำกว่า พันห้าร้อย พูดไว้เลย อ่ะใครโดนมากี่คูปองคอมเมนต์บอกกันมาได้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะกิจกรรม rov เราจะพยายามอัปเดตให้เรื่อยๆนะคะช่วงนี้อาจจะลงคลิปช้านิดหน่อยนะคะอ่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ